ปัญหาวิจัยนะคะ นักเรียนส่วนมากมีทักษะการรับและส่งลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในอยู่ในระดับต่ำ แล้วก็ผลกระทบนะคะ จากประเด็นปัญหาที่นักเรียนส่วนมากนะคะ มีทักษะการรับและส่งลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านในอยู่ในระดับต่ำ คือส่งผลให้สามารถต่อยอดในทักษะต่อๆไปได้ยากค่ะ
สำหรับแนวทางการแก้ไขนะครับ ผู้วิจัยนะครับได้นำรูปแบบการสอนแบบร่วมมือกันนะครับ Cooperative Learning นะครับ เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ คือการเรียนรู้ เป็นกลุ่มสมาชิก สามถึงหก คนสมาชิกนะครับ มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ สมาชิกนะครับช่วยกันเรียนรู้เพื่อไปสู่เป้าหมายของกลุ่มนะครับ เพราะเด็กในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ มีความเชื่อมั่นตัวเองสูง และเพื่อนมีอิทธิพลต่อการเรียนอย่างมากนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น และมีทัศนคติการออกกำลังกาย โดยใช้กีฬาฟุตบอลเป็นสื่อครับ
วัตถุประสงค์วิจัย เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้วิชาพลศึกษา ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ในรูปแบบการสอนแบบร่วมมือ กันเรียนรู้เทคนิคเพื่อช่วยเพื่อน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมมติฐานการวิจัย การสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน จะสัมฤทธิ์ผลทางการเรียนรู้ วิชาพลศึกษาในทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในได้
นิยามศัพท์เฉพาะนะครับ การพัฒนานะครับ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทักษะนะครับ หมายถึงความชัดเจนหรือความสามารถของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจเป็นทักษะทางด้านร่างกาย ทางสติปัญญาและสังคมนะครับ เกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้และการฝึกฝนนะครับ
ทักษะการรับบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ หมายถึงการรับบอลบริเวณข้างเท้าด้านใน โดยใช้สายตามองลูก วางเท้าข้างที่ไม่ใช้หยุดลงบนพื้น ให้ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า ยกเท้าข้างที่ใช้หยุดขึ้นจากพื้นเล็กน้อย หันปลายเท้าออกด้านนอกในลักษณะตั้งฉากกับขาอีกข้างหนึ่ง ขณะที่ลูกบอลเคลื่อนเข้ามาในระยะพอที่จะหยุดได้แล้ว ให้เหยียดเท้าข้างที่ใช้หยุดออกไปรับลูกบอลให้กระทบบริเวณข้างเท้าด้านใน ขณะที่ลูกกระทบเท้า ให้ดึงเท้ากลับมาข้างข้างหลังอย่างรวดเร็ว เพื่อผ่อนแรงของลูกค่ะ การปฏิบัติดังกล่าวนะคะ จะทำให้ลูกอยู่ในครอบครองของเท้า และไม่กระดอนออกห่างจากตัวค่ะ ต่อมานะคะ ทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน หมายถึงการส่งบอลโดยบริเวณข้างเท้าด้านใน โดยใช้สายตามองไปยังเป้าหมายที่จะส่งค่ะ ปลายเท้าหลักชี้ไปหาเป้าหมายที่จะส่ง หันเท้าที่จะส่งออกด้านนอก ลักษณะตั้งฉากกับขา อีกข้างหนึ่งค่ะ ใช้ขาใช้เท้าด้านในนะคะ ส่งลูกบอลสัมผัสตรงบริเวณตรงกลางลูกบอลค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นให้เหวี่ยงเท้าจากด้านหลังมากระแทกบอล แล้วส่งลูกออกไปค่ะ
การสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ Cooperative Learning หมายถึง การสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนากระบวนการคิด สติปัญญาทางสังคม และความรู้สึกในการเห็นคุณค่าของตนเอง ซึ่งจะต้องอาศัยหลักสำคัญ สาม ประการคือ เป้าหมายของกลุ่ม ความสามารถของแต่ละบุคคล และโอกาสเท่าเทียมกันของสมาชิกทุกคนที่จะช่วยให้กลุ่มประสบความสำเร็จ รูปแบบการสอนเพื่อนช่วยเพื่อน หมายถึง กิจกรรมอย่างหนึ่งที่จัดให้ผู้เรียนได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ คือ เพื่อนช่วยเพื่อนในลักษณะเก่งช่วยอ่อน ซึ่งเป็นวิธีการที่ผู้เรียนให้ความสนใจมาก คนเก่งจะจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมความสามารถของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิด วางแผน ปฏิบัติ และประเมินผล ให้ผู้เรียนมีโอกาสได้เรียนรู้ ได้พิจารณาและค้นพบความรู้ความสามารถของตนเอง ให้ผู้เรียนมองเห็นภาพลักษณ์แห่งตน ตัวตนในอุดมคติ และการเห็นคุณค่าของตนเอง ต่อความสำเร็จในการเรียน สิ่งเหล่านี้จะช่วยหล่อหลอมให้ผู้เรียน รักและมีความพร้อมที่จะเรียน มีความสุขในการเรียนรู้ และร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง รูปแบบการสอนเพื่อนช่วยเพื่อน หมายถึง นักเรียน หมายถึง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนโรงเรียนแคมสนวิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ จำนวน แปดสิบห้า คน มีการ์ดฟุตบอล ทักษะการรับส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในได้ดี
ทฤษฎีแนวคิดที่เกี่ยวข้อง วรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นพื้นฐานและแนวคิดที่จะนำไปสู่กรอบความคิดของการวิจัยให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นข้อมูลประกอบการศึกษาวิเคราะห์ และอภิปรายผลการวิจัยตามหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง หลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม การจัดการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ Cooperative Learning สี่ ทักษะการรับรู้และส่งลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ หก กรอบแนวคิดในการวิจัย
กระบวนการวิธีวิจัย การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ผู้วิจัยได้ดำเนินการตามหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมาย สอง ตัวแปรการวิจัย สาม รูปแบบการวิจัย สี่ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ห้า การสร้างและหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ หก การเก็บรวบรวมข้อมูล เจ็ด การวิเคราะห์ข้อมูล แปด สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ กลุ่มตัวอย่างนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมนะครับ ภาคเรียนที่ หนึ่ง นะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบหก คนนะครับ โดยการเลือกแบบเจาะจงนะครับ Purposive Sampling นะครับ
ขอบเขตการวิจัยนะครับ ในการศึกษาการจัดการเรียนรู้การเรียนวิชาพละศึกษาฟุตบอล ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน โดยใช้รูปแบบการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ หรือเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ โดยแบ่งขอบเขตเป็นดังนี้คือ ขอบเขตการหนึ่งระยะเวลา ระยะเวลาในการทำการวิจัย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ระยะ สอง ตัวแปร แบ่งเป็นตัวแปรต้นคือ รูปแบบการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ทางการเรียนวิชาพละศึกษา ฟุตบอล ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม สอง คือตัวแปรตาม พัฒนาการทักษะทางการเรียนวิชาพละศึกษา ฟุตบอล ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน
ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน จำนวน สี่ แผน เรื่อง ทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล สอง แบบทดสอบทักษะกีฬาฟุตบอล ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน โดยสามารถแสดงเป็นแผนภาพ เก็บรวบรวมข้อมูล ดังนี้
การสร้างและการหาประสิทธิภาพของเครื่องมือนะคะ การสร้างและการหาประสิทธิภาพแผนจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การสร้างแผนการจัดการกิจกรรม โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ลักษณะของเครื่องมือนะคะ เป็นแบบแผนการการสอน การจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน สี่ แผน สอง ศึกษาแนวคิดทฤษฎี หลักการที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบของการสอน โดยรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน วิเคราะห์ผลการเรียนรู้เนื้อหา และศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้วิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ การสร้างและการหาประสิทธิภาพของ สาม นะคะ ดำเนินการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้แบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน สี่ แผน สี่ นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้นเสนอต่ออาจารย์และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสม และนำข้อเสนอแนะแล้วก็แล้วก็เพื่อมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ ห้า นะคะ ปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญตามข้อเสนอแนะ หก นำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ไปใช้กับนักเรียนในกลุ่มเป้าหมายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมจำนวน แปดสิบห้า คนค่ะ
การสร้างและการหาประสิทธิภาพแบบทดสอบ แบบทดสอบทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ทักษะการรับและการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ลักษณะเครื่องมือคือ เป็นแบบทดสอบภาคปฏิบัติ หนึ่ง ศึกษาเอกสารเกี่ยวกับแบบทดสอบทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล การสร้างแบบทดสอบ สอง สร้างแบบทดสอบทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ การเรียนรู้รายวิชาพละศึกษา ให้ครอบคลุมเนื้อหาที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า สาม นำแบบทดสอบทักษะเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง สี่ นำแบบทดสอบเสนอผู้เชี่ยวชาญ เพื่อตรวจสอบความเที่ยงตรงของเครื่องมือ โดยประเมินความสอดคล้องของแบบทดสอบกับจุดประสงค์การเรียนรู้ เกณฑ์การประเมิน โดยวิธีของโรวิเนลลี่และแฮมเบลตัน ซึ่งมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ ลบหนึ่ง หมายถึงแบบทดสอบไม่มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ศูนย์ หมายถึงไม่แน่ใจว่าแบบทดสอบมีความสอดคล้องกับประสงค์การเรียนรู้ บวกหนึ่ง หมายถึงแบบทดสอบมีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ นำคะแนนผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นมาหาค่า ไอ โอ ซี ของข้อสอบรายข้อดังนี้ คัดเลือกข้อสอบที่มีค่าดัชนีความสอดคล้อง ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ขึ้นไป ถือว่าข้อสอบมีความสอดคล้อง ห้า ปรับปรุงแบบทดสอบตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญ หก นำแบบทดสอบทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ทักษะการรับ และส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในไปใช้เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลกับกลุ่มเป้าหมาย
การเก็บข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ผู้วิจัยได้รวบรวมข้อมูลกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบห้า คน ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้วิจัยดังนี้ หนึ่ง ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ สอง ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นจำนวน สี่ แผน สาม สังเกตและประเมินการฝึกปฏิบัติทักษะแบบกลุ่มของนักเรียน สี่ เก็บรวบรวมข้อมูลทุกแผนการจัดการเรียนรู้และผลการทดสอบปฏิบัติทักษะทั้งก่อนและหลังค่ะ
การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลแบ่งเป็น สอง รูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ คือค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยนำมาวิเคราะห์วิจารณ์เชิงเนื้อหา เพื่อประเมินสภาพที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไร มีข้อบกพร่อง ปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไร เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข ปรับปรุง และพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป
ผลการวิเคราะห์ตามสมมติฐาน การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ก่อนเรียนและหลังเรียน ในวิชาฟุตบอลและพัฒนาพื้นฐานกีฬาฟุตบอลด้วยรูปแบบการเรียนรู้ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อช่วยเพื่อนของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมสนวิทยาคม ผู้วิจัยได้นำเสนอผลการวิเคราะห์และผลการวิจัยดังนี้ครับ ผลการวิเคราะห์ตามสมมติฐาน การตอนที่หนึ่ง ผลการทดสอบของนักเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียน คะแนนความก้าวหน้าด้วยการเรียนรูปแบบ Cooperative Training Learning เทคนิคเพื่อช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนแบบกลุ่มย่อย ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ผลการทดสอบนักเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน และคะแนนก้าวหน้าด้วยความด้วยรูปแบบการเรียนรู้ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนแบบภาพรวมครับ
สรุปผลการวิจัยนะครับ การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบผลที่ได้จากการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ก่อนเรียน และการเรียนรู้หลังเรียน ในรายวิชาฟุตบอล ด้วยการ ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Cooperative Learning หรือเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนครับ สรุปผลการวิจัย ผลการจัดกิจกรรม การเรียนรู้วิชาฟุตบอล การพัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอลด้วยรูปแบบการเรียนรู้ Cooperative Learning หรือเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม พบว่านักเรียนมีคะแนนค่าเฉลี่ยหลังเรียนมากกว่าค่าเฉลี่ยก่อนเรียน โดยมีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ หกจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน ค่าค่าเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน และคะแนนความก้าวหน้าเท่ากับ หนึ่ง คะแนน ทั้งนี้สามารถอธิบายได้ว่าการสอนด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Cooperative Learning หรือเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนทำให้ผู้เรียนให้ความสนใจมากขึ้น เนื้อหาสาระมีความเอาใจใส่รับผิดชอบตัวเอง และกลุ่มสมาชิกเพื่อนๆได้ มีความตื่นเต้นและกระตือรือร้นในการเรียนครับ
อภิปรายผลงานวิจัย ผลการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาฟุตบอล การพัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม พบว่านักเรียนมีคะแนนค่าเฉลี่ยหลังเรียนมากกว่าก่อนเรียน โดยมีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ หกจุดหนึ่งหนึ่ง หลังเรียนเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง และคะแนนความก้าวหน้าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง เมื่อพิจารณาคะแนนเฉลี่ยแผนการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน งานวิจัยของมาเฮดี้ มอเรต ฮาร์เปอร์ แซคคา และปอเมรัน กล่าวถึงวิธีการเรียนรู้แบบให้เพื่อนช่วยว่า เป็นวิธีการสอนอีกวิธีทางเลือกหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมความรู้ความสามารถ เนื่องจากเป็นวิธีสอนที่มีการจัดกิจกรรม เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ดังนั้นการจัดการเรียนรู้รูปแบบการสอนแบบร่วมมือ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน สามารถส่งเสริมให้เกิดพัฒนาทักษะได้ในระดับที่น่าพอใจ ทำให้ผู้เรียนให้ความสนใจ เอาใจใส่ รับผิดชอบตัวเองและกลุ่มร่วมกับสมาชิก มีความตื่นเต้นสนุกสนานและมีเป้าหมายร่วมกัน
ข้อเสนอและข้อแนะนำนะครับหนึ่งนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ควรมีการยืดหยุ่นนะครับ เพราะกระบวนการเรียนรู้แบบกลุ่มต้องใช้เวลามากนะครับ สอง การวิจัยครั้งนี้นะครับ มุ่งผลสัมฤทธิ์ทางด้านทักษะปฏิบัตินะครับ ควรจัดหาเวลาให้นักเรียนนะครับ ฝึกปฏิบัติมากยิ่งขึ้น สาม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ แบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ควรมีการศึกษารายละเอียด และทำข้อตกลงนะครับ ในการทำกิจกรรมให้กับนักเรียนอย่างถึงที่สุดนะครับ สี่ เมื่อแยกทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ ควรจัดให้นักเรียนนะครับ ปฏิบัติกันทุกคนนะครับ ห้า การพัฒนา การปฏิบัตินะครับ ครูผู้สอนต้องกระตุ้นและก็คอยส่งเสริมนะครับ ให้นักเรียนนะครับ อย่างทั่วถึงครับ